โอ้โห เอาแค่นี้แล้วครับผม ถ้าอยากฟังแบบมันๆต้องให้เจ้าของรถมาเบิ้ลเองครับ คันนี้เป็นล็อกกี้นางฟ้านะครับ เครื่อง P11 320 แรงม้านะครับผม เกียร์น่าจะเป็นเกียร์อีตันนะ ของแต่งนี่ไม่มีของก๊อปนะครับผมแท้ทั้งนั้นนะครับ ตั้งแต่กันชนไฟตากรอบทะเบียน ซีรอน บอกเขาเอิญซีรอนบอก แล้วก็โลโก้ตัวนี้ครับภาษาญี่ปุ่นเนี่ย นี่ครับ เนี่ย กระจก ปัดน้ำฝน หมวกจ็อกกี้ ไฟ นี่นะครับ แท้ทั้งนั้น เนี่ยอย่างนี้นี่ โอ้กระบะสวยมากนี่ครับ คนที่ต่อกระบะเนี่ย สอสุชัย หล่อเหลาเอาเรื่อง สวัสดีครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องเพทาย Channel โอ้บ่ได้มาโดนครับผมบ่ได้ท้ายโดนมาบ่แม่นว่าบ่ได้มาโดน บ่ได้ท้ายโดนแล้วครับ2 ปีแล้วครับคันนี้ นี่ครับ เป็นใครไปไม่ได้นะครับผมนอกจาก รถเสี่ยท็อปนะครับคันนี้รถเสี่ยท็อป ทีมงานไร่พักกีฬานะครับ หนุ่มเมืองน้ำดำสะอาน นี่มึงครับของแต่งนี่ไม่มีของก๊อปนะครับผมแท้ทั้งนั้นนะครับ ตั้งแต่กันชนไฟตากรอบทะเบียน ซีรอน บอกเขาเอิญซีรอนบอก แล้วก็โลโก้ตัวนี้ครับภาษาญี่ปุ่นเนี่ย นี่ครับ เนี่ย กระจก ปัดน้ำฝน หมวกจ็อกกี้ ไฟ นี่นะครับ แท้ทั้งนั้น เนี่ยอย่างนี้นี่ ดูท่อครับ ท่อ อันนี้น่าจะอุดแล้วครับฝั่งนี้ ตอนผมรีวิวรอบที่แรกอะบริษัทละอุดนะครับแต่ว่าปีนี้อุด ดู กระบะ ไม่รู้ว่ากระบะค่ายไหนเนาะ คันนี้เป็นล็อกกี้นางฟ้านะครับ เครื่อง P11 320 แรงม้านะครับผม เกียร์น่าจะเป็นเกียร์อีตันนะ เนี่ยของแต่ง 2 ปีที่แล้วผมรีวิวไปอยู่นะครับว่า ของแต่งเพิ่นเบิดจักบาทนะครับโอ้เบิดหลายเสี่ยท็อปเพิ่นเล่นแต่ของแท้ครับ เก่านอก เพิ่นเล่นแต่ของญี่ปุ่นอ่ะสั่งมาครับ เนี่ยถังน้ำมันเลด ดู ครอบเพลา ครอบเพลาเลด เป็นได้ครับ320แรง เกียร์น่าจะเป็นเกียร์ อีตันหรือเปล่านะครับ โอ้กระบะสวยมากนี่ครับ คนที่ต่อกระบะเนี่ยสอสุชัย ใช่ไหม <laughs> ถ้าผิดจังใดก็ขออภัยนะครับผม โอ้ไม่ได้เจอกันนานครับยังหล่อเหมือนเดิมครับผมรถเสี่ยท็อปแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ขับเองนะครับ เพิ่นน่าจะจ้างคนขับเพราะว่าเสี่ยท็อปไปนำทีมอัดใบนะครับ นี่ครับรอ เหลาเอาเรื่อง โอ้โห เดี๋ยวถามเจ้าของคน ถามคนขับก่อน ป๋าครับ คันนี้เกียร์อะไรเนี่ย
เกียร์ตันครับ
เกียร์ตันบ่
แม่น
อีตันได้บ่ ตันธรรมดาเขาเนี่ยบ่
จังว่าบ่รู้นะมันอีตันใหญ่มาตัน
อีตันไง น่าจะได้หรือเปล่าครับมึงจากหัวเกียร์
ผมก็บ่รู้คือกัน
ดูครับข้างใน VP นะครับแต่ว่าเขาบ่ขึ้นไปนะครับเพราะว่าเพิ่นใส่งานเพิ่นนอนในรถเพิ่นอาจจะของมันอาจจะหกเนาะ320แรงมานะครับ โอ้ยที่เด็ดเลยเด้ครับคันนี้ของเสี่ยท็อปนี่ ก็จะแห้งนะป๋าเนาะ
แห้งอยู่เลย
แห้งเงินวะครับ
แห้งแล้ว
ฝุ่นเนาะบ่แห้งเลยบางเครื่องจนลุ่นมาหอดกระบะฝุ่น
ของใหญ่มันเลยหล่น
ของใหญ่เนาะครับครับง่ายครับสบายป่ะครับ
ครับดีอยู่
ครับดีอยู่
สบายอยู่
ครับ นี่ครับ2 ปีแล้วผมว่ารีวิวคันนี้รีวิวไว้ตั้งแต่2 ปีที่แล้ว ตอนหัวจักกับเพิ่นใหม่ๆบ่ครับปีแรกบ่เนี่ยหรือปีสอง
มันก็มาขับให้เพิ่น สองหน่อย
สองหน่อยๆเนาะ ขอจักหน่อยได้ป่ะป๋า ขอฟังเสียงจักหน่อยได้ป่ะครับ น่าเห็นป่ะแป๊บจัดให้ ปิดประตูกันได้เด้อมันจะปิวเข่า ครับเดี๋ยวมาฟังเสียงรถป๋าหน่อย รีวิวคันไหนต้องได้ฟังเสียง โอ้โห อ้าวเอาแค่นี้แล้วครับผม ถ้าอยาก ฟังแบบมันๆต้องให้เจ้าของรถมาเบิ้ลเองครับ ขอบคุณครับป๋า ขอบคุณครับ แล้วไส้นี่เที่ยวนึงในจักตันนี่
20ขึ้น
20
แล้วแต่อ้อยคือกัน
ถึง25เที่ยวป่ะ
ไปใส่ได้เที่ยหนึ่ง25 500
อ๋ออันนี้เฮาอยู่ใกล้โรงงานเนาะเรียนไปเข้าเดียวก็ฮอดเต็มไปเลยเต็มไปเต็มไป นี่นะครับเสียท็อปเพิ่นใส่รถตอนเดียวนะครับผม เนี่ยคันหนึ่งก็ตั้งตรงอยู่ นี่ครับโอ้โหสุดยอดสุดยอด เพิ่นใส่แต่รถตอนเดียวรถเพิ่นหาคันได้รถเสียท็อป เฉพาะรถ10 ล้อนะครับผม แต่ว่าเสียท็อปเพิ่นจ้างลูกน้องครับเบิดทุกคนนะครับทุกคันเลย เพราะว่าเพิ่นไปน้ำรถอาร์ตใบครับ เสียท็อปมีรถอัดใบ2 คันนะครับ เนี่ย ทางนี้ทางอ้อยนี่ก็ปล่อยให้ลูกน้องขับไปเลยนะครับ ท่อนี่น่าจะอุดนะครับ ท่อนี้น่าจะอุด เพราะว่าเห็นแกคุยอยู่ว่าแกจะอุดฝั่งนี้ครับไม่อยากให้มันออกตรงนี้ ไม่อยากให้มันออกท่อหายใจนะครับน่าจะอุดตรงนู่นนะครับ นะ เห็นห้อยตัดอยู่ อุดแล้วครับให้มันออกข้างเดียว ให้มันออกดากอย่างเดียวครับมันยังสิแห้งมันว่า โอ้ตัวนี้ก็พิลึกแล้วนี่ ล็อกกี้ว่ามันล็อกกี้2 เศร้า24บ่นะครับซี่ใหญ่นี่ นี่ครับ คัสซีใหญ่น่าจะเป็นคัสซี224นะครับ นี่ครับปั๊มลมทิฟฟี่ โอ้สุดจัด ไม่ได้เจอกันนานเขายังหล่อเหมือนเดิม รถเสียท็อปไรพักกีฬาครับ ของแต่งนี่ไม่ต้องพูดถึง หมดไปเยอะ นี่ครับของแกแต่งสไตล์ม่วงๆจักหน่อยครับเนี่ย งาม ดูดีเลยคันนี้สุดยอด แก้ว เอาครับผมเดี๋ยวไปรอชมตอนเพิ่นใส่อ้อยเนาะ เพิ่นสิไปตรงแปลงใดเฮาต้องตามไปเมืองเนาะ แต่ว่าตอนนี้เมกาเพิ่นตรงอยู่ครับ เอาโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสิไปทายกันใดไปทายอยู่ใส่ ฝากพี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนั่นไม่ได้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ